สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะใน WPSchannel ค่ะ วันนี้อยู่กับอวนนะคะ ในช่วงของเงินทองเป็นของนอกกายค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นคำถามที่หลายๆท่านถามมาค่ะ แล้วก็อยากจะคุยกับอวนมากในเรื่องนี้ค่ะ หัวข้อก็คือประกันชีวิตที่มีอยู่ยกเลิกดีกว่าไหมนะคะ ในช่วงเวลานี้ที่สถานการณ์ยากลำบากนะคะ เราคุยกันมาก่อนหน้านี้ค่ะ ว่าการจัดการรายรับรายจ่ายนั้นถือเป็นหัวใจสำคัญที่จะนำพาเราให้รอดพ้นจากสึนามิครั้งนี้นะคะ แล้วทีนี้หลายๆท่านก็เลยคิดว่าการจัดการรายจ่ายนั้นน่ะก็คือการตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกนะคะ รวมไปถึงการที่จะหารายได้เพิ่ม วันนี้เราจะขอโฟกัสที่รายจ่ายก่อนนะคะ การตัดรายจ่ายหลายท่านถามมาตามหัวข้อที่บอกไว้เมื่อสักครู่ค่ะว่าเขาจะยกเลิกประกันที่มีอยู่ดีกว่าไหมอ่ะสำหรับทุกท่านที่มาถึงตอนนี้นะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ลองคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันค่ะว่าแล้วส่วนตัวคุณมีความคิดเห็นยังไงนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นขอโฆษณาก่อนเลยค่ะ เพื่อให้ทุกท่านไม่พลาดสาระดีๆนะคะ ได้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับการวางแผนการเงินส่วนบุคคล รวมไปถึงการเงินการลงทุนต่างๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe ค่ะ WPSchannel นะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆอย่างนี้จากอวนและก็ทีมงาน ดับเบิลยู พี เอส ค่ะ โอเคค่ะกลับมาดูกันก่อนค่ะ คำถามแรกที่เราอยากจะถามทุกท่านนั่นก็คือ สินค้าประกันชีวิตนั้นเรามาทำความรู้จักกันก่อนค่ะว่าประกันคืออะไรนะคะ จริงๆแล้ว core value หรือประโยชน์หลักของสินค้าประกันเนี่ยค่ะ นั่นก็คือการโอนถ่ายความเสี่ยงนั่นเอง ความเสี่ยงนั้นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วมันจะกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของเรานะคะ พูดง่ายๆสินค้าประกันเนี่ยค่ะ core value ของมันก็คือเป็น wealth protection ต้องถามตัวคุณเองแล้วค่ะว่าตอนที่คุณซื้อประกันนั้นน่ะ คุณซื้อด้วยเหตุผลอะไร เหตุผลหลักๆนะคะ ที่คนส่วนใหญ่มักจะซื้อประกันกันค่ะ สำหรับคนไทยแล้วเนี่ย ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ จากสถิติและการพูดคุยกับแฟนเพจนะคะ พบว่าหลายๆท่านซื้อประกันชีวิตเพื่อการลดหย่อนภาษีนะคะ เพราะฉะนั้นแบบประกันที่คุณซื้อส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นแบบประกันที่เป็นออมทรัพย์ เป็นแบบสะสมทรัพย์นั่นเองนะคะ หรือคุณซื้อเพื่อเป็นการคุ้มครองชีวิตและก็สุขภาพ อันนี้ต้องถามก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะยกเลิกประกันที่คุณมีนะคะ ต้องกลับไปดูกันค่ะว่าประกันที่คุณซื้อไว้นั้นตอบโจทย์อะไรของคุณ ถ้าเพื่อการลดหย่อนภาษีและในปีนี้ในสถานการณ์ยากลำบากแบบนี้ รายได้คุณลดลง คุณยังจำเป็นจะต้องใช้มันเพื่อการลดหย่อนภาษีหรือเปล่า อันนี้สามารถจัดการได้นะคะ แนะนำให้ทุกท่านปรึกษากับตัวแทนที่ดูแลคุณอยู่นะคะ ให้เขาให้คำแนะนำ แต่ถ้าใครอยากจะคุยกับเราก็สามารถหลังไมค์มาพูดคุยกันได้ค่ะ แต่สาระสำคัญของประกันโอนบอกไว้แล้วนะคะ มันเป็นสินค้าที่เกิดมาเพื่อโอนถ่ายความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตและก็ทรัพย์สินของเรา นั่นก็คือการคุ้มครองความเจ็บป่วย หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเรา เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านกลับไปดูก่อนนะคะว่าประกันชีวิตที่คุณมีนั้นเป็นประกันแบบไหน และในตอนแรกที่คุณซื้อนั้น คุณซื้อมันเพราะอะไร ถ้าวันนี้คุณตอบอวนว่าคุณซื้อมันเพื่อลดหย่อนภาษีอย่างเดียว แล้วคุณไม่สามารถตอบได้เลยว่ามันคือแบบไหน คุณต้องกลับไปดูก่อนนะคะ ว่าที่คุณซื้อไว้นั้นเป็นประกันแบบไหน อวนบอกทุกท่านก่อนนะคะว่าวันนี้ถ้าคุณไปดูก่อน คุณยังสามารถเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขอะไรได้ อย่ารอไปดูในวันที่คุณจำเป็นต้องดู นั่นคือวันที่คุณจำเป็นต้องใช้ และวันนั้นแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือคุณจะยกเลิกประกันที่คุณมีอยู่ไหม ต้องตอบอวนให้ได้ก่อนค่ะว่าถ้าวันนี้คุณซื้อประกันเพื่อเป็นการโอนถ่ายความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินของคุณ เช่น วันหนึ่งเกิดเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา แทนที่คุณจะต้องเอาเงินเก็บที่คุณมีทั้งหมดเนี่ยมารักษาตัวเองเนี่ยระหว่างคุณมีประกันและให้ประกันเป็นคนจ่ายจะดีกว่าไหม เพราะว่าค่าเบี้ยประกันที่คุณจ่ายมักจะน้อยกว่าค่ารักษาที่คุณจะต้องจ่ายอยู่แล้วค่ะ เขาเรียกกันว่าใช้เงินก้อนเล็กรักษาเงินก้อนใหญ่ อยากให้ลองกลับไปทำการบ้านและดูตรงนี้ก่อนที่จะยกเลิกนะคะ สำหรับบางท่านค่ะ แต่ก่อนนี้เราเคยมีสวัสดิการนะคะ จากบริษัทเราเบิกบริษัทได้ หรือรวมถึงประกันสังคมที่เรามี แต่วันนี้เราไม่ได้ทำงานที่เดิมแล้ว สวัสดิการเปลี่ยนไป หรือแม้กระทั่งบางท่านอาจจะต้องออกมาจากที่ทำงานนะคะ แล้วก็เบิกอะไรไม่ได้แล้ว คราวนี้ล่ะค่ะ ประกันชีวิตที่คุณมีเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นตัวช่วยในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น สำหรับใครที่เคยมีประกันสังคม และจำเป็นจะต้องออกจากงาน ทุกท่านสามารถส่งประกันสังคมนี้ต่อเองได้นะคะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเราเคยพูดกันในคลิปเก่าๆแล้วนะคะ ที่พี่กิตพี่บอยก็เคยพูดกันแล้ว เดี๋ยวจะขึ้น suggest ให้ แล้วก็ลองไปดูเพิ่มเติมนะคะโอแนะนำค่ะว่าถ้าวันนี้คุณจำเป็นจะต้องยกเลิกประกันชีวิต คุณต้องให้ make sure ก่อนนะคะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วมีมีคนดูรับผิดชอบตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีประกันสังคมก็ก็ยังใช้ประกันสังคมได้ แต่ถ้าเกิดต้องออกจากงานประกันสังคมนั้นคุณสามารถส่งต่อเองได้นะคะ แต่ถ้าเกิดประกันสังคมก็ไม่มีนะคะ ตอนนี้มีแค่ประกันชีวิตอย่างเดียว และประกันชีวิตที่มีก็ จ่ายไม่ไหวแล้วล่ะตอนนี้ หรือจำนวนเงินนี้มันอาจจะแบบว่า เยอะจนเรารู้สึกว่ามันหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำนะคะว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยนมันได้ มีก็ยังดีกว่าไม่มีนะคะ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของความคุ้มครองต่างๆลงได้นะคะ ขอให้คุณปรึกษาตัวแทนที่ดูแลคุณ ปรึกษามืออาชีพ หรือแม้กระทั่งจะปรึกษาพวกเรา WPSchannel ก็ได้นะคะ พิมพ์มาคุยกันหลังไมค์ค่ะ พูดง่ายๆก็คืออวนไม่อยากให้ทุกท่านจะต้องรับความเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดขึ้นไว้เอง และรวมไปถึงในตอนนี้อย่างที่บอกค่ะ การจัดการรายจ่ายนั้นสำคัญ ให้จัด priority ของมัน ถ้าคุณมีประกันแล้วคุณอยากจะยกเลิกลองไปดูนะคะ ก่อนจะยกเลิกประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพของตัวเอง ลองดูประกันรถก็ได้นะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ พี่น้องหลายท่านค่ะ บอกกับอวนว่าเขาเลือกที่จะประกันเก็บประกันรถเอาไว้ แต่จะยกเลิกประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพของตัวเอง อันนี้ลองคิดดูนะคะ ลอจิกนี้ใช่ไหมนะคะ ทีนี้ มาดูกันค่ะ อย่างที่อวนบอกนะคะ ลองไป revise ค่ะ ดูความคุ้มครองของประกันที่คุณมี แล้วถ้าเกิดบอกว่า เฮ้ย อวนบอกว่าเก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้บางส่วน และอะไรล่ะที่ควรเก็บนะคะ ที่แนะนำเลยนะคะ หลักๆที่ต้องเก็บไว้ก็คือประกันที่เกี่ยวกับการค่าชดเชยโรคร้ายแรงต่างๆค่ะ ทำไมจะต้องเป็นตัวนี้ เพราะอวนบอกทุกท่านเลยนะคะว่าเมื่อเกิดโรคร้ายแรงขึ้นกับชีวิตคุณ พออวนพูดถึงคำว่าโรคร้ายแรงหลายๆท่านคิดถึงอะไรคะ มะเร็ง หรือแม้กระทั่งต้องเกี่ยวกับ เอ่อ การผ่าตัดที่จะต้องมีความซับซ้อนเกี่ยวกับอวัยวะที่สำคัญของร่างกาย เหล่านี้ค่ะมันตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ให้คุณมีประกันที่เกี่ยวกับเป็นค่าชดเชยโรคร้ายแรงนะคะ ประเภทที่แบบคุ้มครองกี่โรคร้าย หกสิบ โรคร้าย เจ็ดสิบ โรคร้าย ตรวจพบจ่ายเลยจำนวนเงินเท่านั้นเท่านี้ อันนี้อยากให้ทุกท่านเก็บไว้ค่ะ และประกันแบบนี้เบี้ยไม่แพงด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ อันที่สองค่ะ ประกันอุบัติเหตุอยากให้ทุกท่านมีค่ะ ส่วนตัวอวนนะคะ คืออวน อวน เอ่อ คุณแม่อยู่กับอวนนะคะ เบี้ยประกันสุขภาพที่คุณแม่จ่ายอยู่ปีนึงหลายหมื่นบาทค่ะ เชื่อไหมคะว่าแกจ่ายมาเนี่ยเป็นแบบว่าหลายสิบปีแล้ว แทบไม่ค่อยได้ใช้เลยค่ะ แต่ประกันอุบัติเหตุที่ค่าเบี้ยประกันอยู่ที่ปีละไม่กี่พันบาทเนี่ยค่ะ คุณแม่อวนใช้คุ้มมาก อยากให้ทุกท่านมีนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเราได้ตลอดเวลาค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ เหยียบโรงพยาบาลหนึ่งครั้ง คุณเตรียมไว้เลยค่ะ ต้องมีพันกว่าบาทขึ้นไปนะคะ ประกันอุบัติเหตุต้องมีนะคะ นี่คือจัด priority ให้แล้วนะคะ อันดับหนึ่งก็คือค่าชดเชยเกี่ยวกับโรคร้ายแรง อันดับที่สองคือประกันอุบัติเหตุ และข้อที่สามนะคะ เกี่ยวกับแพ็กเกจในเรื่องของค่ารักษาต่างๆในโรงพยาบาลนะคะ ค่าชดเชยที่อวนบอกนั้นแค่ตรวจพบก็จ่ายแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลก็จ่ายนะคะ อุบัติเหตุก็เช่นกัน ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็จ่าย แต่ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วใครยังพอจะมีบัดเจ็ตเหลือนะคะ ลองดูเกี่ยวกับแพ็กเกจค่าห้องค่ารักษาในโรงพยาบาลไว้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกท่านค่ะว่า ให้นึกภาพตามอวนนะคะ วันหนึ่งค่ะ ท้องฟ้า อากาศดีแดดจัดๆ และอวนให้ทุกคนพกร่มไว้นะคะ ทุกคนอาจจะรู้สึกมันเป็นภาระ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าวันหนึ่งอะค่ะ เมื่อฝนตกคุณจะคิดถึงร่มคันนั้นละค่ะ ทำไมเราไม่หยิบมันออกมาด้วย วันนี้จะร่มคันใหญ่คันเล็กนั้นอยู่ที่คุณ ว่าคุณมีแรงที่จะแบกคันใหญ่หรือคันเล็ก ลองจัดให้เหมาะสมค่ะในสภาวะนี้ ถ้าจำเป็นจะยกเลิกนะคะ มาดูค่ะว่ารายจ่ายที่คุณควรยกเลิกก่อนเลยคืออะไรนะคะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของอวนนะคะ ท่านใดมีความเห็นแตกต่างกัน หรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไร ยินดีร่วมพูดคุยกันพิมพ์มาในคอมเมนต์นะคะ อันแรกที่อวนมองว่าน่าจะยกเลิกก่อนก็คือสมาชิกฟิตเนสต่างๆค่ะ ต้องเพราะพวกสมาชิกฟิตเนสหรือว่าบาร์โฮสหรืออะไรที่เคยเป็น member กันไว้ค่ะ ลองดูค่ะว่าตรงนี้ตัดก่อนดีไหมนะคะ หาอย่างอื่นแทนได้ไหม Membership ต่างๆ ส่วน ส่วนที่เมื่อกี้อวนกล่าวไปแล้วก็คือเรื่องของประกันรถนะคะ ประกันรถมีหลายแบบนะคะ ลองเลือกให้เหมาะสมในช่วงนี้ว่าเราจะเอาแบบไหน แต่ถ้าต้องเลือกแล้วระหว่างสินค้าประกันนั่นก็คือเราให้ค่ากับสิ่งนั้น ระหว่างที่คุณจะเลือกประกันรถกับประกันของตัวเอง อวนอยากให้ทุกท่านสนใจตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราแข็งแรงดีต่อให้รถพังยังไงเดี๋ยวเราก็หาใหม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้ตัวเราพังเนี่ยแหละ ไอ้รถคันนั้นอาจจะช่วยอะไรเราไม่ได้เลยก็ได้ นะคะ ประมาณนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ มาร่วมพูดคุยกันนะคะ ว่าคุณมีความเห็นเหมือนหรือต่างกันกับอวนอย่างไร ก่อนจะยกเลิกประกันชีวิตลองคิดก่อนว่าสวัสดิการที่เรามีนั้นคืออะไร อยากให้ทุกท่านยืนยันเหมือนเดิมค่ะ คิด worst case scenario หลายครั้งเราจะมองว่าการเจ็บป่วยไม่เกิดขึ้นกับเราหรอก เราจะเห็นคนอื่นเจ็บป่วย แต่อย่าลืมนะคะว่าเราเองในบางครั้งก็คือคนอื่นของคนอื่นเหมือนกัน และไม่มีอะไรมาการันตีเราได้เลยค่ะว่าเราจะแจ็คพอตถูกหวยเป็นโรคร้ายแรงอะไรกับเขาหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ค่ะ บอกอยากให้ทุกคนนะคะ กลับไปทบทวนค่ะ รายรับรายจ่ายที่คุณมีนะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเรามาคุยกันค่ะว่าการที่เราจะหารายได้เพิ่มนั้นทำกันอย่างไรดี เอาละค่ะ ดูมาถึงตอนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อชมคลิปนี้จบแล้วค่ะ ลองกลับไปดูค่ะว่าประกันชีวิตที่คุณมีและที่คุณอยากจะยกเลิกมันนั้นนะมันมีความคุ้มครองอะไรบ้าง ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจนะคะ รีบติดต่อตัวแทนที่ดูแลคุณเลยค่ะ หรือถ้าเกิดไม่สามารถจะปรึกษาใครได้ก็อย่าลืมนะคะ inbox มาคุยกับพวกเราได้ค่ะ WPS The Money Coach นะคะ หรือว่าจะพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นี้ก็ได้เพื่อที่จะแชร์แลกเปลี่ยนความรู้กันทางด้านเรื่องของเอ่อการจัดการรายรับรายจ่ายการวางแผนประกันชีวิต หรือว่าวางแผนการเงินนั้นในคอมเมนต์นะคะ และอย่าลืมนะคะกด subscribe ค่ะ WPSchannel ค่ะ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่เราจะไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับการเงินการลงทุนนะคะ ในช่วงเงินทองของนอกกายกับอวนแบบนี้อีกนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ค่ะ อยากฝากทุกท่านค่ะว่าเราวางแผนการเงินเพื่อที่เราจะใช้เงินไม่ใช่ให้เงินมาใช้เราค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ